วันนี้ มีลำหนองจอก มาสองร่มพี่เสียกับพี่ดอยมาเยี่ยมสนามไทยดอยครับ วันนี้ก็อากาศเป็นใจครับ อากาศดีมากๆนับว่าดีมากวันนี้ก็มีอ่าเฮียเล็ก อ่าน้องนัทครับน้องนัท อ่าเพิ่งไปคว้าเหรียญมาครับ อันอันนี้เฮียเล็กครับ ผู้จัดการสนาม ส่วนมากก็จะเฝ้าสนามครับไม่ค่อยบินแต่วันนี้อากาศดีน่าจะบินได้ครับผม อ่าอันนี้ก็เฮียดอยครับ เฮียดอยมาจากลำปางชีกำลังแต่งตัววุ่นครับพี่เสียกำลังตอนนี้บินอยู่บนอากาศครับผม ฮะจับภาพพี่เสียก่อนครับผมอ่าฮะตอนนี้ท่านกำลังบินอยู่บนอากาศอยู่ครับ อ่าครับผม นี่ก็คือดอยส่วนร่มนี้ก็เป็นครูเอกครับครูเอก ไกลๆนู่นไกลๆนู่นก็ตะแหวงครับผม อ่าฮะกลับมาที่บรรยากาศเดิมครับ อ่าน้องนัทอ่าเฮียเล็กกำลังจะขึ้นครับเฮียเล็กขึ้นก่อนใช่ไหม เฮียเล็กขึ้นก่อนอ่าครับผม ครับลีลาเขาสวยครับ ชุดแต่งกายเขาสวยอ่าฮะ เฮียดอยขึ้นก่อนอ่าเฮียดอยขึ้นก่อน ครับ นี่คือภาพเฮียดอยครับ อ่าฮะ อ่าลีลาสวยครับ อ่า เครื่องแจ๋วอยู่แล้วครับซิมโม ร่มดูเด็กครับผมอ่า ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวอ่า ไปเที่ยวบึงพนาสนอ่าครับผมไปแล้ว อ่ามีปัญหาล่มอะไรไหมครับอ่าไม่ใช้ได้ครับ โอเคตึงตลอดครับผม ขึ้นแล้ว สวยงามมาก ลมค่อนข้างจะมีลมนิดหน่อยครับอ่าเฮียเล็กครับ อ่าขาประจำครับ เจ้าภาพสามเทคอ่าโอเค ครับเดี๋ยวหมวดหมวดกำลังขึ้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวล้อหมวดขึ้นก่อนเดี๋ยวล้อหมวดขึ้นก่อนอ่า ตอนนัดดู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 พี่ดอยอืม ครับ สวยครับ อ่าต่อไปเป็นของน้องนัทครับน้องนัทพร้อมจะขึ้นแล้วครับผม อ่าโอเคครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
อ่า
<laughs>
อ่า อ่าตะเปียกเดี๋ยวสะกิดใบนัดหน่อยเด้อ ตะเปียก ตะเปียก ตะเปียกสะกิดสะกิดใบให้นัดหน่อยเนี่ย ขวาขวาขวาอย่าอย่าอย่าเหยียบเชือกอย่าเหยียบเชือกเขาสิ อ่าหมุนไปทางนี้หมุนไปทางอ่าอ่าอ่า นิดเดียวก็ติดแล้วอ่าโอเคอย่าเหยียบเชือกเขาอย่าเหยียบเชือกเขาโอเคครับ น้องนัดขึ้นก่อนครับ ลีลาน้องนัดขึ้นสวยมากครับอ้าวเตะไปด้วยครับ ขึ้นขึ้นเสร็จแล้วเตะเลยครับผมอ้าวตอนนี้เฮียเล็ก อ่ะหมุนท้องฟ้าตอนนี้ครับเกลื่อนไปด้วยร่มครับตอนนี้ครับ หลายค่ายครับ บินข้ามบันไดบินข้ามบันได ตีผิดข้างแล้วตีขวาตีขวาเออหมุนไปทางนู้น เอาใหม่เอาใหม่อย่ากลัวอย่ากลัวตีใหม่ตีอย่าเดินหนีอย่าเดินหนี มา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  อ่ามานี่เรามานี่เรามามานี่มานี่มาจับกล้องไว้ อ่าให้มองเห็นนะอ่าจับแค่นี้จับให้มองเห็นภาพคนเนี่ย อ่าแต่ผมตีใบ นี่นั่งลงก่อนนะ ลืมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะบีบน้ำมันนะ บีบให้บีบ เมื่อกี้ก็ติดดีๆ
มันไม่ยอมติด มันจะโกง
ทำไมถ่ายภาพตั้งอย่างนั้นล่ะคุณ
มันจะโกง
โอ้พลิกไปพลิกมาแล้วคนจะดูยังไงเขาจับอย่างนี้อย่างเงี้ย
มันจะโกง
คาบันไดแล้ว คุณไปถ่ายภาพหมุนไปหมุนมาคนก็ดูลำบาก